สิทะเลสเตตันตริเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตนีเคหวัตุหิตเต ภุมมาจายันตุเทวาชนะสวิสเมยคันตมราคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรัตตมังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลอะยัมพะทันตาจงบังเกิดอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ในทันตาธรรมัสสวนกาโลอะยัมพะปันตาขอบารมีเปิดองค์เจ้าแม่ตะเคียนทองที่สถิตอยู่ณที่นี้ ธรรมสวนกาโลอายัมพระปันตาขอบารมีเลขสามตัวนี้ซึ่งเป็นเลขของบ้านแม่ตะเคียนนี้จงบังเกิดเปิดในวันที่หนึ่งเมษายนขอบารมีเปิดเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวบนรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวล่างเหมือนกับวัน
ใครทำ
อันทำกับมือเลยแฟนทำเองกับมือเลย
อ๋อ ไม่
ไม่ไม่ได้ซื้อ
โอ้โห
ผ่าไม้ก็ผ่าทำเองหมดเลย
ศาลหลังนี้ ทางแฟนเจ้าของที่เขาก็ได้ทำมากับมือด้วยตัวเขาเองไม่ได้มาซื้อไม่ได้อะไร เกิดจากการจินตนาการของเขา สวย
สวยเนาะ
ตกแต่ง ด้วยใบ
ความสะอาด นะครับคุณผู้ชมนะครับนำถวาย อ่า ครับ
ได้บ่อยแต่ไม่ค่อยได้ซื้อ
อืม นี่นะครับ
ได้เนี่ยได้แล้วก็เอาไปไว้แล้วก็มาก็ออกไม่เล่น
หวย
อืม
หวยไง ไม่เล่นหวยขอโชค
แต่ขอโชคเดียววันพระก็ขอท่านได้
ต้นหาด
บางทีเจ้าที่เจ้าทางเขาเห็นเรา
เออแล้วต้นต้นแล้ว
ต้นหาดต้นลำหาด
เออ
ต้นลำหาด อ๋อ
เขากินลำหาก็เป็นมงคล
ครับ ได้โชคลาภจากตรงนี้บ่อยเนาะ มาทำความสะอาดศาลนะครับ เพราะว่า บางทีมัวแต่กรีดยางไม่ค่อยมีเวลาทำ นะครับ วันพระก็เอาน้ำมาถวายท่านนิดนึงนะ วันพระ
มาเรื่อยตัวเอามาจุดคนคนเลย
จ้ะ มา เรื่อยๆบ่อ๋อก็ ผม
ก่อน
ช่วงนี้มันปลิวใบไม้เยอะเนาะ วันหนึ่งก็เต็ม
หนูมาสวนมาถอนมันหนูก็เอามาไหว้ทุกวัน
ตลอดอืม
เอาขนมเอาอะไรมา
โอ้ดีแล้วครับ
ถอนมันอยู่ตรงนี้
มีบ้านเลขที่บ่เนี่ย ให้ปู่ตั้งบ้านเลขที่ให้หน่อยศาลเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวก็จะไปย้ายไปอยู่ที่นู่นหรอปู่หมดเลยป่ะ
ใหญ่ไปผมเบิดแหละ
อ่าย้ายไปอยู่ที่
อ๋อ ให้ท่านมาให้โชคลาภก่อนเด้อเอ้ยโชคลาภเลขออกไปแล้วเนาะ
อืม
แต่ให้แม่สีไปแล้วไม่เป็นไร
เออ
แม่สีก็รับเต็มเต็มแล้ว
เอากับงวดนาเพิ่นให้หลายกว่านี้
งวดหน้านี่เพื่อนบอกว่าเอาหลังคา
เนี่ยเขาได้กันหมดแหละ
ได้กันหมดแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็ได้เวิร์ดนี่ละวันนี้ก็ได้ข้าวก็ได้หลายนี่
อืม
ตั้งยี่สิบสองเมษาปีที่แล้ว
อืม
เนี่ยศาลนั้นเนี่ย แต่เจ้าของเก่าเขาคือเขาตัดไม้เสร็จเขาก็
ดูจากรอยหักแล้วคือลำต้นของท่านคงจะยาวมากอันนี้คือว่ารอยหัก
กติยาวตัวนั้นมันก็
อืม
อันนี้น่าจะปลายอันนี้
ติโตตัวนั้นมันก็ติโต
อ่า
ปลาย
นี่เราก็ติโตโตไปหุ่นตัวนั้นนะ
อ่า
อืม
อันนี้น่าจะลำลำลำต้น อันนี้น่าจะปลายเออบ้านนี่อืม
อันนี้ขึ้นเมื่อปี
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปีหกห้า
จ้ะปีหกห้าประมาณ ประมาณเดือน ช่วงเดือนกุมภานี่แหละ
อันนี้ก็คือมาจากหนองที่เดียวกัน
ที่เดียวกันปู่โอ้แสดงขึ้นมายังไม่หมด
จ้ะ ขึ้นมาจากตรงนั้นแหละ อืม
แสดงว่ายังไม่หมด
อืม
ไม่หมดแน่นอน
ก็ต้นใหญ่อ่ะคนตัดเขาบอกต้นใหญ่
ก็โกยโกยเจอตอนเดือนกุมภาแล้วก็
บางส่วนเขาก็เอาไปทำบ้าน
พอมีแม่หมอมาเข้าทรงเขามารักษา
แม่หมอเขาตั้งเข้าทรงเป็นไงนะครับ มาเข้าทรงแล้วเขาว่าไงนะ
บอกว่ามีแม่ตะเคียนอยู่นี่
อ๋อให้มาตั้งศาล
ก็ให้มาตั้งศาล
ก็เลยมาตั้ง
ก็ มาตั้งแล้วก็เอาไม้นี้ขึ้นมา
เขาไม่มีบ้านอยู่
ผมไม่มีบ้านอยู่
ว่าไม่มีบ้านอยู่
ก็เดี๋ยววันนั้นก็เอาอยู่รวมกันเพราะว่ามันเป็นสรีระของท่าน
อ๋อ
เราจะไม่แยก เราจะนำมารวมกัน
ค่ะเอาไว้ด้วยกันเลยค่ะ
อืม
ก็จะขอชาว เอฟ ซี ทั้งหลายส่งแรงใจแรงเชียร์
อันนี้ก็ทำเองนะ
ถ้าชาวเอฟซี มาได้ก็ขออัญเชิญมาร่วมกัน
ศาลเนี่ย ศาลนี้แกเป็นคนทำเองเลยนะ
ลุยป่ามาสามกิโล
อ่า
โอ้กี่กิโล
ไม่ได้ซื้อนะ
เขาทำกับมือเลย
ทำกับมือเลยนะศาลนี้น่ะ
ไหนบอกทางเนี่ยเขามายังไงบอกทาง
ไหน
ในในในลูกสาวนั่นเขาบอก
ไหนทำกับมือเลยบ่เนี่ยทำเอง
บอกป้า
ก่อนที่ว่าจะไปโปรดคนอื่น
อืม
ถ้าเราไปเปิดคนอื่นผลเสียมันจะวิ่งกลับเข้ามา ถามว่าเราถูกไหมถูก แต่เราบอกคนอื่นดันไม่ถูก
เหมือนหนูซื้อเขาซื้อตามหนูนะใต้ดินแต่หนูไม่ถูกใต้ดิน
ศาล ศาล
เออเขาถูก
หนูไปถูกลอตเตอรี่อย่างนี้นะ
อ๋อ
เออนี่แหละ
จนเขาบอกว่าบอกเลขแต่ไม่ถูกอ่ะบอกแล้วแต่ว่า
อ๋อ
ศาลนี้ทำแบบ
ใต้ดินหนูก็ไม่ถูกหนูไปถูกลอตเตอรี่
ทำแบบเกณฑ์บังคับเลยนะนี่เขาทำวันเดียวเสร็จเลย
ทำวันเดียวเสร็จอืม
พอนี้เขารู้ว่าหนูถูกเดี๋ยวเขาก็ตามหนู
ตำรวจบ้านบังคับหรือแม่บังคับ
ไม่คือถึงถึงวันที่คือยังให้ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้เขาจะมาตั้งไงก็คือต้องให้เสร็จ
อ่ะ เอ
อืม
อเนี่ย
เกณฑ์
ก็เลยต้อง
เขาเรียกว่าถึง
เขาเขาท่านบังคับ
แต่เนี่ยเขาเรียกว่าถึง เดี๋ยวได้ให้ ทางช่องเขาจุดด้วย
จ้ะ
นมัสเตนมัสเตนมัสเต ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประจำกันอยู่ถึงแผ่นดินนี้ บัดนี้ทางช่อง ก็มีจะนั่ง
ก็ค่ะฟังฟังดู
และขุนทรัพย์ และเป็นการเปิดพระนามของท่านสังขารของท่าน เพื่อให้ชาว
ตัวไหนเนาะคะตัวไหนคะ
พุทธทั้งหลาย
สามเก้า
ได้มารู้จักสถานที่นี้
สามเก้าแปด
สามเก้า
ที่ทางสองช่องนี้ก็เป็นครั้งแรก
ฝาเครื่อง สวยใช่ไหมคะ
ที่ท่านได้เมตตามาทำการถ่าย
สวยค่ะ
เปิดฝาเครื่องดื่มถวาย
ประวัติของแม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนในวันนี้เนาะ
ณที่นี่สวนยาง
ก็
ของยายศรี
สามเก้าแปดนะคะให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะคะ
ตรงนี้ท่านให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อยแต่เจ้าของนำไปเก็บไว้ผลสุดท้ายก็ออกมาอยู่เรื่อยเหมือนกัน
สามเก้าแปด สามเก้าแปดนะคะฝาเครื่องดื่มนะคะที่เปิดแล้วก็ถวายน้ำ
สามเก้าแปด
สไลติงเจ้าตรอติง
เยอะไม่ขเมรผมเตอร์นี่สามเก้าแปด
แม่ได้จะเคลียร์นะ
สามเก้าแปดนะนะเจสวยเนาะสามเก้าแปดนะ ปัวบ้านเลขที่นี้ไหม
เทกาเมตุเตชะมีจงทรงโปรดด้วยเถิด
โทรหาช่างยัง
โอมลึลือลือลึ
โอ้
สามเลย
เออไอพี่มันโทรมาถาม
สามเก้าแปด
สามเก้าแปดโอ้บ้านเลขที่ของ
เขาย่างปลาอย่าง
ได้บ้านเลขที่เด้อบ้านเลขที่สามตัวเลย
เราเด้อเด้อย่างปลาอย่าง
ปู่เปิดบ้านเลขที่ให้แม่ตะเคียนเป็นวัน ดีวันสวย
ย่างปลานิลด้วยเด้อย่างปลานิลก่อน
คอยดู สาธุสาธุเด้อ บารมีของปู่
เป็นตามกันนะเป็นตามหมูเยอะ
ปู่ฤาษีแสงธรรมมุนี
ตามไม่ถูก
ธรรมชาตินะครับคุณผู้ชม
เนี่ยไม่ต้องไปตามหมู หมูเจ้าแม่หวยนะ ใช่
สาธุสาธุ ปู่สัมผัสได้เลยครับเนี่ย
แม่ตะเคียน และพญานาคีนางพญานาคีท่านทั้งสองพระองค์อยู่ ด้วยกันและยังมีดวงวิญญาณของเทพเทวาที่อยู่ที่นี่อีกหลายดวงเพราะวันนั้นวันที่ยี่สิบเก้าขอเชิญทุกๆพระองค์ สายยานทุกๆพระองค์ มาร่วมชุมนุม บารมีให้แม่ตะเคียนทองนี้จงมีอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ณที่นี่ด้วยเถิด
สาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับบ้านเลขที่ที่ปู่เขียนให้เมื่อกี้นี้นะครับ สามเก้าแปดสามเก้าแปดนะครับ สามเก้าแปดแปดกับสามตัวเดียวกันแล้วก็เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อนะครับเนาะ สาธุสาธุนะครับเดี๋ยวเอสก็จะ จุดธูปก่อนนะครับ สิบหกดอกเพื่อขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงนะครับ เปิด บารมีเปิดเทวดาให้รับรู้นะครับวันนี้มีได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำ และก็ได้มาสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น ด้วยตาเปล่านะครับมันอยู่ที่จิต สัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นก็ คนที่มีสัมผัสได้ก็คือต้องอาศัยจิตอย่างเดียวสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเป็นสิ่งที่ ต้องใช้จิตใช้สมาธิใช้ปัญญาในการสัมผัสนะครับตรงนี้เป็นสถานที่เรามาปุ๊บนี่ลมมาสังเกตดูนะฮะ คือเราจะสัมผัสได้ว่าตรงที่ตรงนู้นมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับแอดมาก็คือเป็นสถานที่ของแท้จริงนะครับปู่บอกว่าให้โชคลาภ เลขแม่นนะครับ อาจจะได้ตรงนี้แหละที่จะได้เปิดต่อตลอดไปเพื่อ เอฟ ซี ในช่องที่ชมอยู่นะครับติดตามปู่ฤาษีแสงธรรมธรรมชาตินะครับ ที่ท่านเปิดด้วยใจนะครับด้วยใจบริสุทธิ์เพื่อช่วยสร้างพระพุทธศาสนาหรือ นะครับพ่อแม่ตะเคียนก็เป็นท่านมารักษาศีลเมื่อถึงเวลาท่านก็จะขึ้น เมื่อศีลเขาเรียกว่าเมื่อมีบารมีพร้อมนะก็เทพเทวดาก็จะช่วย นะครับแม้แต่พีละล่มก็จะมาช่วยที่นี่นะครับทุกคน
วันที่ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้านะปู่เนาะ
ตรงกับวันพระ
ยี่สิบเก้าตรงกับวันพระโอ้ยขนลุกปู่
ยี่สิบเก้าเดือนนี้
ขนลุก ขนลุกเลยนะเนี่ย
เชิญ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
คำมาร่วมงานได้ มาร่วมดูการขึ้นได้เลยนะครับวันที่ยี่สิบเก้า นะครับ
เวลา สองโมง
สองโมง
ยี่สิบเก้านาที
ครับสองโมงยี่สิบเก้านาทีถ้าเลยไปนั้นก็อาจจะไม่ไม่เกินเก้าโมงนะปู่เนาะ
อ่าใช่
นะอยู่ประมาณเก้าโมงสองโมงหรือเก้าโมง
เชิญ สวดพุทธมนต์เช้า และร่วมถวายจังหันเพล เจ้าของที่เป็นเจ้าภาพในการถวายจังหันรวมทั้งสารวยรวยรวยในวันที่หนึ่งเมษาทุกๆท่านนะ
สาธุสาธุ สามเก้าแปดมักบอ รอบอ
ละออ
รอ
เออละออ
รอ สวยปู่ปัวละสวยรอเลขสามตัวนี่สวย
อ๋อเลขสามตัวสวย
ครับรอ
ขอโทษเราก็นึกว่าล่าง
<laughs> นึกนึกว่า นึกว่า อ่าเจ้าของสวยเหมือนกันครับเลขก็สวยคนถามก็สวย
เออ
<laughs> เกือบน้อยใจแล้วเมื่อกี้
อืมอ่าเลขสวยเจ้าของก็สวยเนาะ
อ่าครับโอ้เดี๋ยว
เออ
เห็นไหมวันนี้แต่งชุดแดงเต็มที่
ทีมงานก็สวย
ครับทีมงานก็สวย
เลย
ผู้ชายก็รอ
ครับ
อ่ายายศรีวันนี้สวย
เออ
สาธุ
ค่ะชุดแดง
ทุกอย่างครบวงจรปังปังปัง
สาธุ สาธุ